สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Chimera Land อีกเช่นเคย ก็คลิปนี้ผมจะมาสอนเทคนิคการใช้อาวุธ RoyalSword หรือ กระบี่บินนั่นเอง สำหรับอาวุธชิ้นนี้เนี่ย มันก็สามารถใช้ในการตีบอส หรือไม่ก็ใช้ในการ พี วี พี ได้เช่นกัน แต่อาจจะไม่ค่อยเป็นที่นิยมสักเท่าไหร่ ผมก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมาเผื่อ จะมีใครสนใจอาวุธชิ้นนี้ ก็สามารถนำไปใช้ได้ ส่วนเรื่องเทคนิคการใช้เนี่ย เดี๋ยวผมขออธิบายเรื่องสกิลของอาวุธก่อน แล้วค่อยไปอธิบายเรื่องเทคนิคการใช้แล้วกัน โอเคก็มาเริ่มกันเลย สำหรับอาวุธ RoyalSword เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นขั้นฟ้าหรือขั้นม่วง มันจะมีสกิลเริ่มต้นมาให้แค่สกิลเดียวเท่านั้น ก็คือสกิล Sword Heart นั่นเอง สำหรับสกิลเนี้ย เมื่อกดใช้งานเนี่ย จะเป็นการบังคับดาบฟาดฟันศัตรูรอบๆตัว ประมาณนี้ ซึ่งตอนที่เราฟาดฟันศัตรูรอบตัวเนี่ย เราจะได้รับ buff Sword Formation มา ซึ่ง buff นี้เนี่ยจะกัน stun แล้วก็ เพิ่ม def ขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะกันเล้ง damage นั่นเองก็คือ damage สีเหลือง ที่จะเกิดจากการใช้ปืนหรือหน้าไม้ยิงนั่นเอง การเล้ง damage แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยตอนที่เรามี buff Sword Formation นั่นเอง โอเคมาดูกัน เมื่อเรากดเนี่ย เราจะเป็นร่างทอง จะได้รับ buff Sword Formation มา ประมาณนี้ มันก็จะทำให้เรากันตายตอนที่เราใช้สกิลนั่นเอง โอเค ต่อมาก็ ไปดูในส่วนของสกิล Sword View สกิลนี้เป็นสกิลขั้นม่วง สามารถ drop ได้จาก เอ็น พี ซี หนึ่งดาวทั่วไปเลย ซึ่งมันไม่ได้แถมมาให้กับสกิล เอ้ย มัน มันไม่ได้แถมมาให้กับอาวุธ RoyalSword นะ ต้องไปหา drop เอาเอง หรือใคร craft RoyalSword ติดขั้นทองมา มันก็แถมมาให้ ส่วนสกิลนี้มันก็ไม่ได้เป็นสกิลที่ rare สามารถหาซื้อได้จากตลาดทั่วไปเลย โอเค ก็มาดูรูปแบบสกิลกัน จะเป็นการบังคับดาบแทงแล้วก็ฟาดฟันศัตรูประมาณนี้ ซึ่งสองสกิลเนี้ย ถ้าเกิดเราโจมตีบอส เอ้ย ถ้าเกิดเราโจมตีศัตรู ไม่ว่าจะเป็น มอนหรือผู้เล่นเนี่ย ถ้าเกิดหลอดเหลืองของศัตรูหมดเนี่ย มันจะเป็นการงัดศัตรูให้ลอย ทั้งสองสกิลเลย ไม่ว่าจะเป็น Sword Heart หรือ Sword View นั่นเอง ประมาณนี้ ส่วนสกิลที่สามของ RoyalSword เนี่ย ผมก็ไม่เคยเห็นนะ เพราะว่า ตอน craft RoyalSword ติดทองเนี่ย มันก็ มีสกิล Sword View แถมให้อย่างเดียว ส่วน skill สามเนี่ยก็ตอนนี้ยังไม่มี ไม่รู้อนาคตจะมีมาหรือเปล่า ส่วน skill ที่สามเนี่ยก็สามารถใช้เป็นอะไรก็ได้ อาจจะเป็น skill Mountain Move ของดาบใหญ่ก็ได้ เดี๋ยวผมให้ดู เพราะตอนใช้ skill เนี่ยมันจะเป็นการฟันศัตรูรอบตัว ระยะมันก็พอๆกับ Sword Heart เลย ผมก็เลยคิดว่ามันน่าจะใช้ได้ดีกว่าไอใช้ได้ดีเหมือนกัน ซึ่ง skill เนี้ยจังหวะที่เราใช้เนี่ย มันจะมีร่างทอง ซึ่งจะเป็นอมตะ นั่นเองก็คือมันจะดูดซับ damage ก็เราจะไม่โดน damage ในจังหวะนั้น แล้วก็เราสามารถ counter damage ได้ด้วยเช่นกัน ส่วนรายละเอียดอื่นๆเนี่ยก็สามารถเข้าไปดูได้ที่คลิปที่ผมทำสอนเทคนิคการใช้ดาบใหญ่นั่นเอง ประมาณนี้ ต่อมาก็ผมจะพูดถึงเรื่อง buff ที่เอาไว้เสริม skill นั่นเองของอาวุธ Royal Sword มันจะมีอยู่สอง buff ก็คือหนึ่งเลย buff Sword Will เอาไว้เสริม skill Sword Will แล้วก็ buff ที่สองเนี่ยจะเป็น buff Sword Heart เอาไว้เสริม skill Sword Heart ซึ่งสอง buff เนี้ยสามารถหาได้จากไหนก็จากการโจมตีปกติหรือไม่ก็การใช้ skill ได้เช่นกัน โอเคผมจะเริ่มจาก buff Sword Will แล้วกัน จะเป็นการโจมตีปกติสามที หนึ่ง สอง สาม จะได้รับ buff Sword Will มา ต่อมาก็ buff Sword Heart เป็นการตีปกติห้าที จะได้มาทั้ง Sword Heart แล้วก็ Sword Will นั่นเอง ประมาณนี้ ส่วนเรื่อง buff เนี่ย หลายคนเข้าใจผิดคิดว่ามันจะเสริม damage แต่ไม่ใช่เลย มาดูกัน เนี่ยมันบอกอยู่ว่า casting speed ก็คือมันทำให้ skill เราร่ายเร็วขึ้นนั่นเอง ส่วนเรื่อง damage อันนี้ผมก็คิดว่าไม่มีนะ เพราะว่าในรายละเอียดเนี่ย มันก็ไม่ได้พูดถึงเรื่อง damage ที่มันจะเสริมให้ skill แรงขึ้น มันบอกแค่ว่าเพิ่มความเร็วการร่ายเฉยๆ ประมาณนี้ โอเคก็มาดูกันว่าต่างกันยังไง การโจมตีของ skill Sword Heart โดยที่ไม่มี buff เมื่อกด skill เนี่ย มันจะเอี้ยวตัวนิดนึง แล้วก็ค่อยการค่อยใช้การโจมตี ประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดเรามี buff ล่ะ มาดูกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กด skill มันจะโจมตีทันทีโดยที่ไม่ต้องเอี้ยวตัว ซึ่งข้อดีของมันก็คือ มันโจมตีได้ทันทีเลยศัตรู ถ้าเกิดหลอดเหลืองของศัตรูหมดเนี่ย มันก็งัดศัตรูลอย ศัตรูก็จะไม่มีโอกาสที่จะ เอาโล่หรือ Royal Page มาบล็อก skill เราได้ ประมาณนี้ ต่อมาก็ skill Sword Will การโจมตีปกติก็ โดยที่ไม่มี buff จะเป็นการบังคับกระบี่แทงแล้วก็ฟาดฟันศัตรู ในจังหวะที่ฟาดฟันศัตรูเนี่ย ถ้าเกิดหลอดเหลืองของศัตรูหมด มันก็จะเป็นการงัดให้ลอย ส่วนการแทงเนี่ยมันก็ มันก็ทำ damage เหมือนกัน แต่ จะเป็น damage ที่เทียบเท่ากับการโจมตีปกติหนึ่งครั้ง ประมาณนี้ มาดูกันเมื่อเราได้แบบ buff มา หนึ่ง สอง สาม เมื่อเรากด skill เนี่ย จะเป็นการฟาดฟันศัตรูทันที โดยไม่มี โดยไม่มีการแทงนะ ข้อดีของมันก็เหมือนกัน ก็คือ เราใช้ skill ทันได้ทันทีเลย ศัตรูก็ ถ้าเกิดจะกด skill มาบล็อกเนี่ย อาจจะไม่ทัน นั่นเอง ประมาณนี้ โอเค ในส่วนข้อมูลก็ มีแค่นี้ เออ ต่อมาก็มันผมไปเห็นประโยคนึงมา มันบอกว่า deal more damage to range target ก็ เท่าที่ผมเข้าใจก็คือ ไออาวุธเนี่ย Royal Sword เนี่ย ถ้าเกิดเราตีศัตรูแล้ว เราตีแบบโจมตีระยะไกลอะ damage มันจะแรงขึ้น ผมก็ลองไปทดลองดูแล้ว มันก็จริงๆนั่นแหละ แต่ถ้าเกิดเอาไปตีกับมอนเนี่ย มอนมันเกราะมันน้อย damage มันไม่คงที่ อาจจะไม่ค่อยเห็นผลสักเท่าไหร่ ผมก็เลยไปตีกับบอส ก็สรุปได้ว่ามันก็แตกต่างกันจริง การโจมตีแบบระยะไกลเนี่ยมันก็แรงขึ้น เดี๋ยวผมเอาไว้ test ให้ดูทีหลังแล้วกัน เดี๋ยวขอมา test เรื่อง skill ก่อน ประมาณนี้ โอเคก็ในส่วนต่อมาเป็น skill ติดตัวของ เออ ผมลืมอธิบายอย่างหนึ่งไป skill Sword Heart เนี่ย เมื่อเรากดใช้งานเนี่ย พอมันเสร็จสิ้น skill เราจะได้รับพับ Sword View มา ก็เมื่อเรากด Sword Heart เราสามารถต่อ skill Sword View ได้ทันทีเลย ประมาณนี้ กด แล้วก็ต่อ skill ทันทีเลย ประมาณนี้ก็เป็นข้อดีไป ต่อมาก็เป็น skill ติดตัวของ Royal Sword นั่นเองก็คือการ กดกระโดดและกดโจมตี มันจะเป็น skill คล้ายๆ Sword Heart เลย แต่สามารถงัดศัตรูขึ้นไปบนฟ้าได้ ซึ่งการงัดเนี่ย มันก็จะมีข้อเสียกว่าพวก Blood Edge เพราะว่า ศัตรูมันมันก็มีโอกาสที่จะไหลตกมาได้ คือมันงัดไม่ได้ตลอดอะมันงัดขึ้นไปมันก็มีโอกาสไหลตกลงมา ประมาณนี้ หรือจะอีกวิธีหนึ่งก็คือการ กระโดดโจมตีแล้วกดกระโดดอีกที จะเป็นการใช้คล้ายๆ Sword Heart ภาคพื้นดิน ซึ่งระยะเวลามันจะนานกว่า Sword Heart เอ้ยมันจะนานกว่า skill นั่นเอง อันนี้ก็เป็นข้อดี ต่อมาเลย การกระโดดตีเนี่ย เมื่อเรากดโจมตีอีกครั้งจะเป็นการพุ่งลงมา ซึ่งเราจะได้รับ buff Sword Wheel นั่นเอง ก็ งัด ทำ damage ตอนตก แล้วก็ต่อ skill Sword Wheel ทำ damage ต่อได้ทันทีเลย อันนี้ก็เป็นข้อดี หรือจะเป็นการใช้ ภาคพื้นดินก็กระโดดตี แล้วกดกระโดดอีกทีกดตี ก็จะได้รับ Sword Wheel เช่นกัน แล้วก็ต่อ skill ต่อได้เลย ดีกว่าเราปล่อยให้ skill หมด ซึ่งปล่อยให้ skill หมดเนี่ย มันไม่ได้รับ buff Sword Wheel ถ้าเกิดเรากดกระโดดแล้วกดตีเนี่ย มันได้รับ buff มาต่อ damage ได้ทันที จะดีกว่านั่นเอง ประมาณนี้กระโดด พอทำ damage ไปแล้วกระโดดตี Sword Wheel ต่อประมาณนี้ damage damage ที่เราทำได้ก็จะต่อเนื่องนั่นเอง อันนี้ก็เป็นข้อดีของการใช้ โอเค ถ้าเกิดตรงไหนที่ผมอธิบายแล้วไม่เข้าใจก็สามารถคอมเมนต์ทักมาถามกันได้ เดี๋ยวขอดูก่อนเผื่อมีอะไรที่ผม ข้ามไป เออ แล้วก็เรื่องของการใช้ ไอ้ skill ติดตัวก็คือการ หมุน skill เนี่ย มันจะลด stamina ทีละสามร้อยหน่วย ต่อ หนึ่งจุดห้า วินาที ประมาณนี้ โอเค ก็ไม่น่ามีอะไรแล้ว เดี๋ยวผมขอไป test กับ monster ก่อน เรื่องการโจมตี skill นั่นเอง เดี๋ยวผมขอบินหามอนก่อนแล้วกัน โอเคเจอละ เดี๋ยวผม test skill ตอนหลอดเหลืองหมดแล้วกัน ว่ามันสามารถงัดได้จริง เนี่ยซึ่งการตี ของ Royal Sword เนี่ย มันเป็นการโจมตีหลายฮิตนะ ถ้าเกิดเราไปใช้ในการตีบอสเนี่ย ผมคิดว่า หลอดเหลืองของบอสน่าจะลดไปแน่นอน ก็ถือว่าเป็นอาวุธที่ใช้งานในการตีบอสได้ ก็ถือว่าดีนะ ว่ามันโจมตีหลายฮิต มันผ่านหลอดเหลืองของบอสไปเยอะมาก ผมน่าจะเอาเครเซนมา ผมว่าบอสมันตายพร้อมๆกับหลอดเหลืองแน่แน่เลย ที่ประมาณนี้ ต่อมาก็ Sword View นี่ตอนแทงไม่งัดนะ แต่ มันจะทำให้ตอนที่เรา มาเขาบีบพาดฟันศัตรูนั่นเอง ต่อมาก็ skill Sword Heart นี่กัดมันจะงัดได้นะ แต่เมื่อกี้ ศัตรูมันมันโจมตีใส่ผม มันก็เลยไม่ ไม่งัด skill นั่นเอง โอเคไม่เป็นไร ผมลืมเอา ไอ อาวุธ เฟเซนมา มันเป็นอาวุธที่ทำให้ศัตรูมันหลอดเหลืองลดไวนั่นเอง ไม่เป็นไรผมตีสดแล้วกัน โอเค แค่นี้น่าจะพอละ เดี๋ยวผมขอไปหาบอส เพื่อทำ damage ก่อน ผมมาเป็นแมงป่องแล้วกันนะ ระยะไกล damage อยู่ที่ประมาณ พันสี่เจ็ดร้อย ถ้าเกิดระยะใกล้ล่ะ ระยะใกล้ damage หลักพันไม่ขึ้นเลยนะจากที่ผมเห็น เนี่ยไม่มี damage หลักพันเลย แต่ถ้าเกิดเป็นระยะไกล มันก็ขึ้นหลักพันอยู่ประมาณนี้ ก็น่าจะเห็นผมผลละ โอเคเด้งเลือด ขออีกสักที ประมาณนี้โอเค ต่อมาก็ทำ damage เลย เนี่ยหลอดเหลืองของบอสมันค่อนข้างลดไปอยู่นะ ก็สามารถเอาไปใช้โจมตีได้ หรือใครจะใช้เป็น เอา Royal Template มาใส่ก็ได้นะเอาไปเด้งเลือดก็ดีเช่นกัน ส่วน damage จาก skill Sword View เนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างแรงนะจากที่ผมเห็น เดี๋ยวขอล็อกหัวดีกว่า หนึ่งหมื่นก็ขึ้นอยู่ ของ skill ของ Sword Wheel แล้วมัน damage มันหลายฮิตด้วยผมคิดว่าอาวุธชิ้นนี้ ถ้าเกิดปั้นดีๆมันก็ค่อนข้างแรงอยู่นะ เนี่ยสามพันอยู่ damage รวมๆกันมันก็ถึงหมื่นนะเอาจริงการโจมตีครั้งหนึ่งอะ ปกติผมจะมีสัตว์เลี้ยงมาช่วยตีแต่วันนี้ไม่ได้ออกมา เดี๋ยวเรียกมาดีกว่าจะได้จบไป โอเคมันหายตัว โอเคเรื่องเลือด นี่ damage มันก็จ่ายได้เรื่อยเลย ก็ผมว่าเป็นอาวุธที่ใช้งานได้ดีมาก โอเคเรื่องเลือด โอเคก็มีประมาณนี้ ในส่วนของ skill ในส่วนของอาวุธ Royal RoyalSword นั่นเอง ต่อมาเนี่ยผมขอไปดูในส่วนของ skill ดวงดาวก่อนเลย สำหรับ skill ดวงดาวของ อาวุธ RoyalSword เนี่ย passive เอ passive สี่แต้ม มันจะ ลด cooldown skill Sword Heart หนึ่งลด cooldown ลงหนึ่งวินั่นเองก็คือ skill นี้ เป็นการหมุนกระบี่รอบตัว Sword Heart ปกติ cooldown จะอยู่ที่ประมาณ แปด วิ ก็ ลดเหลือลดลงเหลือประมาณ หก วิ เอ้ย ลดลงเหลือเหลือประมาณ หกเจ็ด วิ ก็ถือว่าดีขึ้น ต่อมาก็เป็น passive ที่สอง passive ห้าแต้ม จะเพิ่มระยะเวลาของ skill Sword View หนึ่งวินาที อันนี้เพิ่มระยะเวลานะ ไม่ได้ลด cooldown ก็ตอนที่เราจ่าย skill ไปเป็นการงัด กระบี่ฟาดฟันศัตรูเนี่ย มันจะเพิ่มระยะเวลาหนึ่งวิ ของ skill ก็ ทำให้ ทำ damage ได้นานขึ้นนั่นเอง skill skill เนี้ยจากที่ผมเห็นตอนที่ทำใส่บอสเนี่ย damage มันก็สามพัน สามพันกว่า แล้วมันเป็นการโจมตีหลายฮิตด้วย ประมาณ สี่ห้าฮิตได้อะถ้าเกิดเพิ่มไปหนึ่งวิเนี่ย ผมคิดว่ามันก็น่าจะทำ damage ได้เยอะกว่านี้อีก อันนี้ก็เป็นข้อดีไป ต่อมาก็เป็น passive หกแต้ม ก็ จะลด cooldown skill Sword View หนึ่งวินาที ปกติใช้ skill จะ delay หกวินะ จากที่ผมเห็นเมื่อกี้ ก็จะลดลงเหลือห้าวินั่นเอง อาวุธนี้ก็ น่าจะมีไปแค่นี้แหละ ผมน่าจะอธิบายไปหมดแล้ว โอเคถ้างั้นผมขอจบคลิปไว้แค่นี้แล้วกัน บ๊ายบายครับทุกคน